สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ คลิปนี้ Random ที่หัวข้อชื่อว่า คนที่คุณคิดถึงนะคะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราบ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็วางลงเอาไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ ไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เรามาเช็คพลังงานกันก่อนค่ะ ขอดูนะคะ พลังงานของคุณนะ ใบแรกนะคะเป็น The Empress นะ ใบที่2นะคะ 3ถ้วย ใบที่3นะคะเป็น The Hermit นะ พลังงานของคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เป็นคนราศีกันย์นะ หรือว่านะคะเป็นคนธาตุน้ำ จากพลังงานของคุณนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวของคุณเองนะคะ เรียกว่าเป็นคนง่ายๆ สบายๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องของใครนะ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะดูเป็นคนเรียกว่าทุกคนเห็นแหละว่าคุณเป็นคนที่ใจดีนะคะ แม้ว่าทุกคนจะเห็นว่าคุณเป็นคนที่ใจดีในสิ่งที่คุณแสดงออก เพราะคุณเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับทุกๆคนนะคะ แต่คุณน่ะก็เรียกว่าเป็นคนที่เข้าถึงได้ยากพอสมควรนะ บางทีอะค่ะ คุณอาจจะชอบรักสันโดษอะซะมากกว่าอยู่ในวงสังคมด้วยซ้ำ คุณรู้สึกว่านะคะพื้นที่ของตัวเอง เซฟโซนของตัวเองอะค่ะ มันปลอดภัยนะคะ แล้วก็มันมีความสุขมากกว่า เพราะตัวของคุณนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าพลังงานของการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น เพื่อนที่ทำงาน อันนี้สำคัญมากๆเลย คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขสักเท่าไหร่นะคะ กับสังคมการงานของคุณ คุณรู้สึกว่ามันไม่สนุกเหมือนเดิมอะ มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่เข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คุณไม่โอเคเลยที่มันเป็นแบบนี้ อยากให้มันมีอะไรที่มันดีกว่านี้นะคะ คุณก็เลย พอเลิกงานแล้วก็ตรงกลับบ้าน ใครชวนไปไหนก็คือปฏิเสธละค่ะในช่วงนี้ แต่ช่วงแรกๆก็ต้องบอกว่า คุณก็ไปนะ เวลาที่ใครเขาชวนนะคะ แต่หลังๆมาเนี่ย รู้สึกว่าคุณค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวมากกว่า นะคะ ชอบทำงานอดิเรกของตัวเอง บางคนชอบทำขนม บางคนชอบทำอาหารนะคะ บางคนชอบอ่านหนังสือ ชอบออกกำลังกายเล่นดนตรีนะคะ ดูซีรีส์ฟังเพลง นะ แล้วก็อื่นๆนะคะ คุณน่ะให้เวลากับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะมากกว่า เพราะคุณรู้สึกว่าสิ่งภายนอกนะคะ มันก็เป็นเพียงแค่ สิ่งจอมปลอมเท่านั้นที่เราใส่หน้ากากเข้าหากัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของคุณเองนะคะ ก็เลยเลือก ที่จะ กลับมาอยู่กับตัวเองดีกว่า นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ถ้าเป็นในมุมความรักนะ ก็ดูเหมือนกับว่านะคะ ตัวของคุณน่ะแอบมอง แอบส่อง แอบดูนะคะ คอยเป็นห่วงเป็นใยนะ คอยเช็คว่าในตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ จากช่องทางโซเชียลเนาะ หรือแม้กระทั่งนะคะ ถามไถ่จากคนที่รู้จักร่วมกัน แต่ใจของคุณน่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เรื่องของความรัก ก็น่าจะมีบางอย่างละค่ะ ที่ทำให้สถานการณ์มันดูนิ่งๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในพลังงานของคุณ มาดูพลังงานของเขานะ ราชาถือดาบนะคะ The Lover ราชินีถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุลม พลังงานของคนธาตุดิน พลังงานของราศีเมถุนค่ะ พลังงานของเขาเนี่ยดูเป็นคนดื้อนะคะ ดื้อรั้น หัวชนฝาเลย ค่อนข้างที่จะยึดความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง พอไพ่คนดื้อนะคะขึ้นมาถึง2ใบอะแล้วเขาก็เป็นคนที่พูดจาอะไรนะ ไม่ค่อยถนอมน้ำใจเลยค่ะ ทำอะไรก็ทำแบบสุดโต่ง นะคะ ค่อนข้างจะแตกต่างจากคุณมากๆเลย คุณน่ะเป็นคนใจเย็นนะ แต่เขาเนี่ยค่ะเป็นคนที่ใจร้อนมากกว่าคุณมากๆเราเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกของใครอะ แต่คุณน่ะเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนนะ มันมีความแตกต่างกันอยู่นะคะต้องบอกว่าคนละขั้วกันเลยระหว่างคุณกับเขา คุณเป็นคนที่แบบถ้ารักใครก็คือรักเดียวใจเดียวแล้วคุณก็เปิดใจยากมาก แต่พลังงานของเขาอะดูเหมือนกับว่าเขา ให้ความสำคัญกับความต้องการของตัวเองอะค่ะมาก่อน แล้วความต้องการของเขาคืองานเงินอำนาจบารมี นะคะสิ่งที่สำคัญในชีวิต ของเขาน่ะ มันเลยทำให้การเป็นคู่รักกันระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะ มันดูไม่ได้เติมเต็มกันเลยแล้วไพ่น่ะใบตรงกลางเลยค่ะของคุณได้3ถ้วยด้านนี้ แล้วของเขาก็เป็น The Lover ด้านนี้นะคะมันจึงเป็นไพ่ที่ออกมาบอกว่าสถานการณ์นะคะ มันก็เลยกลายเป็นไปว่าทุกอย่างน่ะ มันก็ไม่ได้มีความสุขในตอนนี้ซึ่งบีมองว่าน่าจะห่างกันในช่วงของเดือนมิถุนา คุยกันน้อย แม้ว่าคุณจะพยายามนะคะพยายามส่งข้อความพยายามโทรหรือบางคนไปหานะ อยากจะเจอนะคะแต่ว่าเขาเนี่ย เหมือนแบบปิดกั้นปฏิเสธอะค่ะเหมือนนิ่งแล้วก็เฉยมากๆเย็นชาใส่คุณมากๆนะ นะคะนี่คือพลังงานที่ออกมาจากหน้าไพ่ อ่ะเรามาดูซิว่าคนคนนี้นะคนที่คุณคิดถึงนะคะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหมอ่ะมาดูกันค่ะ สี่ดาบ สถานการณ์นิ่งจริงๆนะเนี่ย สี่ถ้วย แปดดาบ สามเหรียญ หกไม้ Justice โอเค ไพ่นะคะที่ออกมา เป็นหกไม้กับ Justice เนี่ย บีอะ เห็นว่านะคะ เขาน่ะมีความคิดถึงให้กับคุณนี่แหละ นะคะเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันค่ะ ดูเหมือนว่าตัวของเขาเองอะ เหมือนกำลังคิดในเรื่องของความมั่นคงและความชัดเจน ในความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็เขานะคะเพราะหลังจากที่สถานการณ์อะมันนิ่งๆกันในช่วงของเดือน6อะนะ มันก็เป็นอะไรที่ตัวของเขาเองก็คิดเยอะค่ะ นะคะ เขาคิดถึงคุณแล้วก็คิดเยอะมากๆในเรื่องราวของคุณ เพราะว่า แม้ว่าเขาจะดูเหมือนไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่นะ แต่บีเห็นไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ย เขาสนใจคุณนะ เขากลัวนะว่าจะเสียคุณไปอะ ไม่ใช่เขาไม่กลัวนะ แต่เหมือนเขาเองอะ เป็นคนเย็นชา เป็นคนเฉยชา เป็นคนแบบ ไม่หวานไม่โรแมนติกเลยค่ะ คนคนนี้เนี่ย พูดแบบมะนาวไม่มีน้ำด้วยซ้ำอะค่ะ ซึ่งแตกต่างจากคุณ คุณเป็นคนพูดเพราะ นะคะ คุณเป็นคนพูดจา ถนอมน้ำใจอะ แต่เขาคือไม่ใช่เลยค่ะ มันแตกต่างจากคุณมากๆจริงๆนะคะ แต่ตอนนี้เขาคิดถึงคุณนะ แล้วไพ่สามเหรียญใบเนี้ยค่ะ เขาก็คิดที่จะคุยกับคุณด้วย คือก่อนหน้านี้น่ะที่มีปัญหากันใช่ไหมที่เงียบๆกันไปอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากคุยใช่ไหมคะ แต่หลังจากที่เวลามันผ่านไปนะคะ ตัวของเขาเองอะค่ะ ก็มีความรู้สึกว่า เขาก็อยากคุยกับคุณแล้วนะในตอนเนี้ย นะคะ แล้วบีก็มองว่าตัวของเขาเองอะค่ะ น่าจะติดต่อมาหาคุณ ภายในระยะเวลา 4 วัน 4 สัปดาห์ หรือ 4 เดือน แล้วก็มีเดือนตุลาขึ้นมานะ ถ้าตุลาน่ะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ 4 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คนคนนี้นะคะ คนที่คุณคิดถึงเนี่ย ต้องบอกว่าตัวของเขาเองอ่ะ ก็คิดถึงคุณมากๆเลยแหละ แล้วเขาเองนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงคุณได้นะ เพราะเหมือนกับเขายิ่งหักห้ามใจตัวเอง แต่เขายิ่งเป็นทุกข์มากขึ้น นะคะ เขายิ่งทำร้ายใจคุณน่ะ เขายิ่งถูกทรมานใจมากขึ้น เพราะการที่เขาทำร้ายคุณ ทำร้ายใจคุณ มันคือการที่เขาทำร้ายใจของเขาเองนะ เขาแค่ยังไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองค่ะ เขาเหมือนคนยังไม่รู้ตัว เขาเหมือนคนที่ยังรักอิสระนะคะ ยังเหมือนคนที่ไม่รู้ใจตัวเอง พยายามที่จะปฏิเสธ แต่บีบอกได้เลยว่า เขากำลังมองเห็นความจริงค่ะ เขากำลังมองเห็นความจริง ความต้องการที่มันปรากฏ ออกมานะคะ จากใจของเขา แล้วเขาจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย มันชัดเจนขึ้น เพราะว่า The Moon นะคะ ที่ขึ้นมาก่อนที่เราจะมาเจอราชินีถือดาบเนี่ย ไพ่สองใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่ามองทุกอย่างด้วยเหตุและผล เห็นความจริงที่มันซ่อนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้น่ะ เขาเคยปฏิเสธใจใช่ไหม เขาเคยปฏิเสธใจที่เขามีให้กับคุณ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยค่ะ มันชัดเจนในใจของเขาแล้วนะคะ ว่าเขาเองเนี่ยมีความรู้สึกพิเศษมากๆ เขาไม่สามารถที่จะปฏิเสธความรู้สึกนี้ได้นะคะ มันเลยทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยคิด ที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันถูกต้อง แม้ว่าในตอนนี้เขาจะยังไม่ได้ทำอะไรก็ตาม นะคะ แต่ เขาก็คือย้ำเลยว่าเขาจะทำให้ความรักครั้งนี้ได้เติบโตเป็นอนาคตของกันและกันในวันข้างหน้า คือเขามั่นใจนะคะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใช่ หลังจากที่สถานการณ์นะคะ มันมีประเด็นกันในช่วงของเดือนมิถุนายน นะคะ หลังจากที่ทุกอย่างมันดูเหมือนมันนิ่งกันไป ไม่รู้ว่ามีการบล็อกกันหรือเปล่านะ แต่ว่ามันมีไพ่ของการบล็อกขึ้นมาด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้บล็อกในช่องทางการติดต่อสื่อสาร มันก็เป็นการบล็อกใจอะ หักห้ามใจไม่ให้รู้สึกนะคะ ปฏิเสธใจ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์แบบไหนก็ตาม แต่ตอนนี้นะคะ เขาก็คิดถึงคุณเหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างคิดถึงมากด้วย มาดูใน Oracle นิดนึงนะคะ ไพ่ออกมาดีมากเลยนะ เนี่ยค่ะ คนคนนี้น่ะ เขาคิดถึงคุณอยู่จริงๆ และเขาก็มั่นใจด้วยนะคะ ว่าคุณเนี่ยค่ะ จะเป็นคนที่อยู่ข้างๆเขาในอนาคต ไพ่สองใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความมั่งคั่งมั่นคง บ่งบอกถึงอนาคตที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตัวของเขาเองอะค่ะ ก็มองอนาคตไกลมากๆแล้วนะคะ อยู่ดูแลกันในยามเจ็บป่วยนะคะ มีความสุขอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครอบครัว เขาคิดไปไกลมากแล้วนะ ไม่ว่าสถานะของคุณนะคะ จะเป็นอะไรก็ตามในตอนนี้นะคะ แต่คนคนนี้น่ะ เขารู้ใจตัวเองแล้ว แล้วเขาก็อยากที่จะทำให้สถานการณ์นะคะ ทุกอย่าง มันสามารถที่จะ เดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ มั่นคงและชัดเจนในใจ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะปฏิเสธนะ แต่ไพ่ออกมานี้เป็นพลังงานที่ ไม่ปฏิเสธเลยนะคะ เป็นพลังงานที่แบบว่าใช่ชอบคุณนะคะ รักคุณ อยากเป็นอนาคตร่วมกันกับคุณ อยากที่จะคุยกับคุณดีๆ อยากจะเปิดใจคุยกับคุณเนี่ย มันเป็นพลังงานแบบนี้ เรามาดูนะคะ พี่นางฟ้าใบแรกขึ้นมาเนี่ย ก็บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มัน toxic ที่ผ่านมามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ คุณทำอะไรไปเขารับ แต่เขามีข้อห้าม มีกำหนด มีกฎเกณฑ์นะคะ ทุกอย่างเหมือนคุณต้องคอยตามใจเขาจริงๆ บางครั้งมันก็เลยมีความรู้สึกว่าอึดอัด นะคะ เพราะว่าตัวของเขาเองอะค่ะ ทำตัวไม่น่ารักจริงๆที่ผ่านมา พี่นางฟ้าบอกว่าคุณนะคะ สามารถที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเองได้เลยนะ ว่าคุณนะคะต้องการความรักครั้งนี้จริงๆไหม เพราะความรักครั้งนี้ ถ้านะคะสถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นน่ะ มันสามารถที่จะกลายเป็นความรักนะคะ ที่ไม่มีเงื่อนไขได้ในอนาคต ความรู้สึกที่มีความลึกซึ้งต่อกันนะคะ คิวปิดนะคะ แผนสอนรักให้คุณและเขามาเจอกัน การมาเจอกันของคุณและเขานะคะ มีเรื่องของพรหมลิขิต มีเรื่องของโชคชะตาขึ้นมานะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่มีสถานะ นะคะ แต่ว่าในอนาคตนะคะ มันมีโอกาสมากๆนะคะ ที่คุณจะมีสถานะนะ เดี๋ยวมาดู ราศีเพิ่มเติมนะคะ ราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 4 ราศีกันนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 6 คนที่เกิดวันที่ 30 ค่ะ ราศีตุลนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 7 คนที่เกิดวันที่ 15 นะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี 23 98 47 46 เลข 10 นะคะ แล้วก็ 42 ค่ะ โอเคนะคะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการแนะนำสีผึ้งและกำไลนะคะ มาเริ่มกันที่กำไลสมปรารถนานะคะกำไลสมปรารถนานะคะทำจากหินหยกพม่าแท้นะคะ ก็จะเสริมในเรื่องของการงานการเงินความรักเมตตานะคะ ผ่านการปลุกเสกมามากกว่า 9 วาระนะคะ ในกำไลแต่ละเส้นนะคะ ก็จะประกอบด้วยน้ำมันว่านพญาไก่แดงนะคะ แล้วก็ตะกรุดหัวใจมนุษย์นะคะ ก็จะเด่นในด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะคะ มีแต่คนรักคนหลงนะคะ แล้วก็ให้โชคลาภด้วยนะคะ คนขาดคู่จะพบคู่ คนขาดรักจะพบรักนะคะ การงานมีแต่คนรักคนเมตตานะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ จะมีรุ่นพิเศษนะ จะเป็นรุ่นไม้กลายเป็นหินนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มในด้านของบารมีนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะมีหลายสีนะคะ ให้เราได้เลือกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเขียวหยกขาวไม้กลายเป็นหินหยกน้ำผึ้งนะคะ สีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลกลางน้ำตาลเข้มนะคะ หรือว่าหยกเขียวจักรพรรดินะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ มาต่อกันที่สีผึ้งสมปรารถนานะคะ สีผึ้งสมปรารถนานะ ก็จะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ใครเห็นใครรักมีแต่คนเอ็นดูช่วยเหลือนะคะ ตรึงใจผู้อุปถัมภ์นะคะ โชคลาภทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรือง รับเงินคล่องมือนะคะ เป็นสีผึ้งที่ผ่านการปลุกเสกแบบดั้งเดิมนะคะ จากปู่เสริฐมากสวัสดิ์นะ ศิษย์หลวงพ่อเคนวัดถ้ำคูหาเขาอีโต้นะคะ สีผึ้งนะคะจะตลับละ 499 บาทนะคะ ส่วนกำไลราคาเริ่มต้นที่ 999 ถึง 1,299 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์นะคะ ตาม ID Line ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอด้านขวามือนะคะ มาสอบถามกันได้เลยนะคะโอเค ฝากสีผึ้งและกำไลด้วยนะคะ